ถอดเสื้อ
เออ
แล้วผมเป็นคนถ่ายเอง
นี่ว่านี่ชอบรูปมากนี่ก็ให้10 เต็ม 10ถึงว่ารูปถอดเสื้อมีไม่กี่รูป
ไม่
แบบคนเห็นเยอะแต่ถ้าผมเห็นไม่เป็นไร
พวกเราไม่มีโอกาสได้เห็น
ใช่ไม่มีโอกาสได้เห็นหรอกครับ
ตามพื้นทะเล
ที่ไม่กินขนมเยอะๆเพราะว่าอยากที่จะไป
จะโชว์
ใช่คือเราต้องฟิตหุ่นไปทะเลด้วยแล้วก็ฟิตหุ่นขึ้น LL ด้วย
อ้าว
คือ
ใช่
หุ่นในที่เห็นในภาพนี่คือสมบูรณ์แล้วใช่ไหมคะ
ก็จริงๆเรา เหมือนแบบเราก็พยายาม maintain ไปเรื่อยๆไม่ได้แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องถ่ายวันนี้แล้ว10 วันงดอาหารอะไรเงี้ยเราก็แบบพยายามทำให้มันดูดีตลอดเวลา
อืม
เผื่อแบบต้องใช้โดยที่เราไม่รู้ตัว
อันนี้ทะเลมันไปทำอะไรกันครับ
ทะเลไปจริงๆเรามีไปงานเราไปงานอีเวนต์ครับผมที่ห้างใช่ครับแล้วก็เราก็อยู่ที่วันต่อเพราะว่าเราว่างแล้วก็เหมือนแบบอยากพักผ่อนด้วยอะไรเงี้ยอยู่กรุงเทพก็แบบ
ใช่
ทำงานเยอะอะไรเงี้ย
ใครถ่ายรูปแบบ
ก็ผ่านการถ่ายครับ
อ๋อ
ไปกันสองคนเหรอ
มีพี่โก้ด้วยใช่พี่โก้ไปด้วย
ก็ไปด้วยพี่ก็ไปด้วย
ก็ไม่เต้นในคลิปเลย
เออไม่อยู่ในคลิปเลย
เพราะว่า
คลิปเลย
เพราะพวกอุตส่าห์
ไม่พี่โก้เขาไม่ชอบอยู่กับพวกผม
อ๋อ
เขาแบบเป็น feel แบบติดอย่าอยู่คนเดียวแบบพวกเธอไปกันเลย
แล้วเราแค่นั้นคือพี่ก้อยไหนในน้ำหรือว่า ไม่ใช่อยู่ในเรือเรือมันสงสัยจริงเลย
ใช่เพราะว่าอย่างแบบเวลาตอนนอนเนี้ยเขาบอกว่าฉันไม่นอนกับพวกเธอพวกผมก็ไม่อยากนอนกับพี่โก้เพราะว่าพี่โก้เป็นแบบมูฟาซา
อ๋อ มูวาซาคือ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเราก็ชอบแบบเล่นเล่นกันปกติแต่ว่าที่แบบว่าไม่ได้อยากนอนด้วยกันเพราะว่าเขาอยากให้ผมนอนด้วยกันสองคน
ทำไมอ่ะ
ชงเสิร์ฟ
ตัวชงตัวชงเลย
เออ
ฮะ
หัวหน้าด้อมเหรอ
หัวหน้าด้อมคนเนี้ย
แล้วรู้ยังว่าพี่โก้ไปนอนไหน
ไม่ใช่อะไรหรอก อะไรนะครับ
รู้ยังว่าพี่โก้ไปนอนไหน
ก็นอนห้องติดกันนี่แหละใช่แต่คือแบบคือถ้ามีพี่โก้นอนอยู่ห้องเดียวกันเราจะนอนไม่ค่อยหลับเหมือนเรานอนอยู่ริมทะเล
ไม่ใช่มันจะเป็น
มีคลื่นเหรอ
แต่ คุณตอนทะเลก็เสิร์ฟเก่งเหมือนกันนะ
เธออะไรเหรอครับ
เอาเสิร์ฟเสิร์ฟปุ่นเสิร์ฟ
เสิร์ฟหุ่นเธอนั่นแหละ
ก็ธรรมดาเราไปทะเลเราก็ต้องถอดเพราะว่าทะเลมันร้อนไง
อะไร เออ
ใช
ไม่แล้วเราช่วงแรกๆอ่ะ
่
คือแฟนคลับบอกว่าอะไรทวงคืนฉลามเอสเซอร์เลสักอย่าง
เออเออเออ
เออ
something นั่นแหละคืออันนี้แหละเป็นจุดต้นตอเลยครับ
ก็คือเธอเอาไปปล่อยเอาฉลามไปปล่อย
เราจะเราไปปล่อย
ไม่คือเขาอ่ะไม่รู้ว่าจริงๆกับผมเป็นคนถ่ายคลิปที่เอ้ยถ่ายรูปที่ผมแบบถอดเสื้อเรียกผมเขาถอดเสื้อ
เออ
แล้วผมเป็นคนถ่ายเอง
มีพิรุธ
แล้วเป็นไงบ้างน้องถ่ายให้เราเป็นไงบ้างเขาดีไหมให้กี่คะแนนในการถ่ายภาพช่างภาพ
เขาถ่ายทอดรูปร่างเราออกมาขนาดนั้น
นี่ว่านี่ชอบรูปมากนี่ก็ให้10 เต็ม 10
โอ้
ใช่เพราะว่าก็ทุกรูปที่ผมลงอ่ะเขาก็ถ่ายหมดแหละ
อ่า
ขณะที่เรายังบอกเขาถ่ายรูปไม่ดีเลย
เอาแล้วก็มีพัฒนาการกันบ้างเออ
แล้วตอนถ่าย
อ่ะเอาไปเรื่อยไปเรื่อย
เขาบ่นไหม
เออ
ตอนถ่ายเขาบ่นเราไหม
อะไรนะครับ ก็ไม่บ่นนะเพราะว่า จะบ่นทำไมก็ เป็นคนเห็นรูปก่อนอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่แบบเออนี่บอกว่าถอดเสื้อมาถอดไหมถอดไหมก็เป็นคนไม่ถอดเองไงใช
วิลเลียม่คะถ่ายยากไหมคะหามุมที่มันเลิศที่สุดอย่างนี้
ไม่ยากเอาจริงไม่ยากเพราะว่าคือถ้าผมอะเวลาถ่ายรูปอะคือจะเป็นคนที่แบบหามุมค่อนข้างยากมากๆแต่ว่าพี่เอสคือไอ้นี่พูดตามตรงก็คือง่ายมากๆก็
อ่า
ฮะ
เพราะอะไร
คืออันนี้ผมคิดเองนะผมรู้สึกว่าเขาเหมาะกับทะเล เป็นเขาเหมาะทะเลใช่เวลาแบบว่า background เป็นทะเลเป็นแบบพวกชายหาดก็จะเข้ากับเขามากๆใช่
เราโฟกัสตรงไหนตอนถ่าย
อันนี้คำถามแปลกๆ
โฟกัสตรงไหน
ไม่
คือเราต้องไม่เราต้องโฟกัส หน้าฉลามเลย
เออ
หน้านะครับหน้า
เอาไม่ได้แล้วเมื่อกี้วิลเลียมคิดว่าอะไรอ่ะ ที่เมื่อกี้ถามพี่ว่าคำถามไม่ดีวิลเลียมคิดว่าอะไร
สร้อยข้อมือ
ต่ำเลย
เนาะ
ต่ำนิดนึง
หลายคนก็
ต่ำต่ำงั้นสร้อยคอแล้ว หมวกอะไรเงี้ยแว่น
ไม่ดูกล้ามเขาเลยเหรอ
อะไรนะ
ไม่ดูกล้ามเขาเลยเหรอ
เพราะดูทุกวันอยู่แล้วครับ ชอบหน้าฝั่งนี้ชอบสุดๆนี่เป็นแบ่งฝั่งนี้ไหมครับ
วิลเลียมไปกันอะไรเอสถ่ายรูปให้เขาเป็นไงบ้างทำไม สาดแซะเขาถอดเสื้อทำไมเขาถึงไม่ถอด
ไม่เพราะว่าผมอะถ่ายกล้องคือผมเอากล้องไปกล้องผมไม่มีรูปตัวเองเลยนะ กล้องผมมีแต่รูปวิลเลียม ใช่เพราะว่าผมอะแบบบางทีแบบก็อยากเปลี่ยน mood บ้างก็ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าวิลเลียมบอกว่าพี่ถ่ายให้หน่อยก็เลยไปถ่ายให้แล้วแหละเอาโทรศัพท์ไปบอกไม่เอาเอากล้องพูดอย่างนี้
ใช่เพราะว่า
แบบปกติเขาถ่ายรูปเองก็จะใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายพออยู่กับผมก็จะมีรูปจากกล้องไงอะไรเงี้ยใช่
คือต้องสังเกตว่าถ้าใน IG เนี่ยมีรูปแบบ กล้องเมื่อไหร่เนี่ยก็มาจากเขาอย่างเดียวเลย
แล้วเราโฟกัสตรงไหนของเขาตอนเราถ่ายว่ามุมนี้มันดีหรือว่าโครงสร้าง
มาด้วยกันเลยสองคนนี้
ไม่เราก็โฟกัสให้มันแบบองค์ประกอบของภาพมันต้องแบบดีทั้งหมดใช่
ส่วนไหนของเขาหน้ามองที่สุดในกล้อง
มาไอ้คนนี้ก็มาด้วยกันนะ
ส่วนไหนของเขาหน้ามองที่สุด
เอเอโฟกัส
ก็จริงๆผมปกติผมก็มองหน้าอยู่แล้วใช่เพราะว่าแบบเขาแต่งตัวแบบติด glam อะใส่เชิ้ตใส่อะไรไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเขาไม่รู้ว่าไปทะเลต้องอยู่ในน้ำ
อะไรนะครับ
เขาแต่งตัวใส่เชิ้ตใส่แขนยาวใส่นู่นนี่นั่นขนาดนั้น
ก็ใช่ตอนเวลาถ่ายรูปเขาใส่ไงแต่ตอนเวลาไม่ถ่ายรูปก็ไม่ได้เปิดเผยออกไปไง
มันมี
มีภาพลับไหมมีภาพลับไหม
ไม่ค่อยเห็นหรอ
ภาพลับอ่ะ
ไม่ได้
เอ้ยทำไมอ่ะ
คนเดียวเหรอ
อะไร
ไม่ห่วงเหรอ
ไม่ก็ถ่ายไว้ไม่กี่รูปไม่ต้องลงดีกว่า
แป๊บนึงเมื่อกี้เธอบอกว่าทั้งกล้องเธอมีแต่รูปเขาไม่ได้มีรูปได้ยังไง
หมายถึงว่ารูปถอดเสื้อมีไม่กี่รูป
ไม่เขาแอบถ่ายด้วยผมไม่เห็น
ใช่
คือเป็นช่วงที่ผมอะกำลังเพิ่งลงจากน้ำแล้วก็กำลังล้างตัวพอดีผมถอดเสื้อ แล้วเขาก็แอบมา snap
แล้วลูกเอซิว่ารูปนี้เราจะได้เห็นในโอกาสไหนเทศกาลไหนวันเกิดวันเกิดวันเชนนี้
ไม่มีโอกาส
ไม่มีโอกาสได้ลง
ไม่มีโอกาสเลยเพราะว่าก็ถ่ายเก็บไว้เฉยๆ feel
โอ้
เดี๋ยวสิ
บางอย่างไม่จำเป็นต้องเปิดเผยทุกอย่างก็ได้
ใช่แต่ถ่ายแล้วมันก็ต้องแบบให้คนเห็นบ้างว่ามันสวยหรือเปล่าเราถ่ายรูปสวย
ไม่งั้นถามวิลเลียมวิลเลียมอนุมัติไหมถ้าเขาจะขอลง
คือแล้วแต่เขาครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันพวกพี่ไม่เห็นแต่ช่วยบรรยายให้พวกพี่จินตนาการได้ไหมลูก นิดนึงนิดนึงนิดนึง
มันหนักกว่าซันอีก
ใช่ก็เป็น feel เหมือนผมถ่ายนั่นแหละใช่เพราะว่าผมอะเซตที่เปียกน้ำก็ยังไม่ลง
อ่า
ใช่เพราะว่าผมก็มีรูปที่ต้องลงแบบเซตที่แบบลงน้ำอีกอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าก็ถ่ายด้วยกันจริงๆคุณลงไปแล้วเซตนั้นอ่ะที่อยู่ท้ายเรือตอน
ใช่ใช่ใช่
ใช่แต่ว่าผมก็มีรูปเซตนั้นที่เป็นกางเกงสีส้มอีกอะไรเงี้ยแล้วก็
ยังไม่ได้โชว์
จะมีเซตที่เขาอาบน้ำด้วย หมายถึงว่าก็ถ่ายรูปตอนอาบน้ำอะไรเงี้ยล้างตัวท้ายเรืออะไรนะ
สว่างไหมสว่างไหม ไม่แสงมันสว่างไหมตอนถ่าย
ทะเลมันขาวปะทะเลมันขาว
ก็ถ้าแบบแสงยังไม่ตกก็ขาวใช่แบบน้ำก็สีฟ้าสี turquoise อะไรเงี้ย
ในฐานะฉลามสอนเขาว่ายน้ำอ่ะ
เขาว่ายเป็นอยู่แล้ว ใช่
ไม่
เป็นทุกท่าเลยไหมทุกท่าไหม
ไม่ใช่แล้วว่ายเป็นอยู่แล้ว แล้วแฟนคลับเอารูปที่ผมไป ว่ายน้ำอ่ะไปบอกเหมือนตะภาพน้ำผมแบบว่าเหมือนตรงไหน
ไม่เหมือนสภาพนะเขาบอกเหมือนอึ่งอ่าง
อะไรนะ
หนักกว่าเดิม
เออได้ดีมาก
อึ่งอ่าง
ไม่เราไปพูดกับเขาไงว่าเราเป็นอึ่งอ่างไงไม่ได้หรอ
อึ่งอ่างกระปี้กระปอกระปี้กระ
เราอยากว่ายท่าไหนเราอยากว่ายท่าไหนท่าเขาสอนใช้เขาสอนท่าไหน
คือผมชอบท่านี้มากตอนเรียนว่ายน้ำว่ายไม่ค่อยได้ ผีเสื้อสมุทรเหรอ
ไม่มีเสื้อเลยไม่มีสมุด
ผีเสื้ออย่างเดียว
ผีเสื้ออย่างเดียว
อันนี้เกิดภาคใต้จริง
ผีเสื้อครับผีเสื้อ
ท่านี้ต้องใช้กล้ามแขนเยอะนะ
ใช่มันคือการแบบกระพือเนี่ย
พี่อยากรู้ว่าพ่อให้คะแนนวิลเลี่ยมพี่เอสให้กี่คะแนน
เขาไม่ค่อยได้เห็น
เพราะเราไม่เห็น
ในเรื่องไหนครับ
หุ่นเขาอะ
เออเรื่องหุ่นถามตรงๆเขาไม่ค่อยได้เห็น
ความสมบูรณ์แบบ
จริงๆเขาหุ่นดีอยู่แล้ว ทุกคนเห็นในซีรีส์ ThamePo ไหมล่ะ
เห็นไม่ทัน
มันแค่3 วิเอง
เห็นไม่ทันแล้วพี่เอส
ก็ลองไปดู EP 9
มันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วไง
แล้วรีวิวสักนิดนึงได้ไหมล่ะ
อะไรนะครับ
เดียว
คนเขาดีอยู่แล้วแต่เขาแค่แบบเขินๆอะไรอย่างงี้ใช่ถ้าแบบคนเห็นเยอะแต่ถ้าผมเห็นไม่เป็นไร
อย่างเวลา
เอาเป็นว่าพวกเราไม่มีโอกาสได้เห็น
ใช่ไม่มีโอกาสได้เห็นหรอกครับ
อย่างเวลาไปด้วยกันมันได้ใช้เวลาด้วยกันมันเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
อย่างเวลาไปด้วยกันมันใช้เวลาด้วยกันมันเป็นยังไงบ้างมันแตกต่างจากงานยังไง
มันเป็น quality time อ่ะ
ใช่เพราะว่าด้วยความที่เวลาเราพักอะครับมันคือแบบทริปที่พักจริงๆ เพราะว่าปกติเราจะแบบว่า fix เวลามากพอสมควรว่าเราจะไปนี่ไปนี่ไปนี่ ซึ่งเหมือนแบบทริปนี้เราแบบว่าเราหย่อนหลายๆอย่างครับแบบว่าจะนอนตื่นสายก็ได้แล้วก็ว่างก็ไปนี่ไปกินข้าวกันแบบพี่เอสก็มีร้านที่แบบว่าอยากจะพาไปกินเป็นร้านขึ้นชื่อก็พาไปกิน ก็แบบว่าเหมือนใช้ spend time ด้วยกันส่วนใหญ่
จริงๆใครเป็นคนคิดแผนหมายถึงว่าจะไปตรงนู้น
จริงๆไปครั้งเนี้ยไม่มีแผนเลยนะ
ใช่ใช่
หมายถึงว่าแบบทริปนี้ไม่เหมือนทริปอื่นที่แบบว่าเราต้องแบบตื่นตอนนี้แล้วไปกินอันนี้อันนี้อันนี้อะไรเงี้ยเราแค่แบบมีแผนในหัวว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจองเรือไปก่อนเพราะว่าเราอยากล่องเรือกันเราก็จองเรือ เรามีในหัวว่าแบบอยากขี่เจ็ตสกีก็แค่นั้นเลย แล้วถึงเวลาก็แบบปล่อยตาม feel แล้วก็ไปท่าเรือให้ทันเวลาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราแบบไม่อยากรีบคือครั้งเนี้ยไปอ่ะคืออยู่กรุงเทพอะทำงานเยอะกันอยู่แล้วยิ่งเราก็ยิ่งทำงานเยอะแล้วพอไปอยู่นู่นอะก็ได้พักจริง ๆ ก็คือพักจริง
ก็คือน้องลูกเอสตามใจพี่วิลเลี่ยม
ๆ เราตามใจกันและกันดีกว่า
อ่า
ใครสืบใครมากกว่ากัน
เออใครเสิร์ฟใครมากกว่ากัน
ทีนี้เอาทีนี้เอา
ทริปนี้เหรอ ผมว่าพอๆกัน พอๆกันพอๆกัน
ต่างคนต่างดูแล